ขออนุญาตถ่ายนะครับพี่ครับ พี่ก็ซื้อมาปล่อยครับ เป็นเข่งเลย พี่ช่วยเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายไว้ครับ
ช่วยดึงนี่หน่อย
โทษพี่ โอ้ผมนึกว่าเบาๆพี่ ครับ สาธุ
เป็นสุขเป็นสุขนะ
ครับ ไปหลังจากที่ทำบุญแล้ว ก็เดินต่อครับ
ข้าวต้มไม่มาโอ้โหเจ๊ง
อ้าวเขาห่อวันไหนครับ
ก็ออก
อ๋อออกพรรษาใช่ไหม
จากบาทเทโว ผ่านมาแล้วแหละข้าวต้มลูกโยงเต็มวัด
ครับ เห็นเขามีงานกฐินด้วยป่ะ
ชะกฐินวันที่ 10 เดือนหน้า
เดือนหน้า ครับ
กุ้งงามงาม
ครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดวัดกลางบางแก้วนะครับซึ่งคลิปนี้ปุ้ยมาเป็นคลิปที่2แล้วนะครับเพื่อนๆวัดกลางบางแก้วเป็นวัดเก่าแก่และวัดสวยงามของจังหวัดนครปฐมนะครับ เพื่อนๆตามปุ้ยมาเลยครับ อ๋อเขามีงานทอดกฐินด้วยนะครับวันที่10พฤศจิกายนครับปี2567ครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆไป แตงโมน่าทานมากครับ มีอะไรอาหาร ข้าวเม่าน่ากินครับ นี่อะไรเต้าหู้ทอดข้าวเม่า ฝรั่งครับ โลละ20 บาทนะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับเพื่อนๆ เขาน่าจะมีงานทอดกฐินในเดือนหน้า ฝรั่ง โอ้น่ากินมากเลย30 บาท40 บาท อ่ะถึงแล้วครับ วัดกลางบางแก้วนครชัยศรีครับ อ่ะข้ามเลย ข้าม รถเยอะมาก เดี๋ยว ใช่ ตอนนี้7 โมงครับ กะเพรา5 บาทผักกำละ5 บาท มีอันนี้ด้วยยอดดอกขี้เหล็ก5 บาท บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆของขายเยอะดี ผลไม้20 บาท กางเกงตัวละ10 บาทครับ ส่วนมากก็จะเป็น ชาวบ้านเขาเอามาขายนะครับเพื่อนๆ ข้างในวัดน่าจะมีงานนะครับ ฝั่งนี้มีต้นไม้ อ๋อมีลูกต้นละมุด ออกลูก
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานโดยอ้างแถลงการณ์ของสภาอธิปไตยช่วงเปลี่ยนผ่านของซูดานเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่ระบุว่า รัฐบาลซูดานเห็นพ้องที่จะเปิดท่าอากาศยาน4แห่งในเมืองคาซาลาเมืองดองโกลาเมืองแอล
วันนี้คนเยอะครับ7 โมงกว่าครับ
ให้หน่วยงานด้านมนุษยธรรมสามารถส่งมอบช่วยเหลือให้แก่ประชาชนชาวซูดาน
มีพระมารับบาตรด้วยนะครับ มาเดินตลาดที่นี่ใส่บาตรได้ด้วยครับ ของกินเยอะครับที่นี่ครับ โอ้หมูปิ้งน่าทานครับ โอ้ น่าทานครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อน้ำพริก ของขายเยอะครับ เนี่ยครับตรงนี้สวยมากครับเพื่อนๆมีห่อหมกนะครับ20 บาท ครับ เดี๋ยวปุ้ยพาเดินมาทางนี้นะครับเพื่อน
มีต้นหอมไหม ไม้8 ขีดแล้วผักชี2 ขีด แล้วเอาพริกขี้หนูแดง10 บาท
บรรยากาศก็จะคึกคักนะครับเช้านี้ครับ อันนี้จะเป็นผักครับ นมหวานน่าทาน อ๋อกะทินี่เขาคั้นสดๆเลย
ไม่แต่ฟังมันไม่ต้องมาแต่ว่าไอเนี้ย ไอ้แผ่นที่มันใหญ่กว่านี้ไอ้ข้างนึงนะ
ของขายเยอะดีครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นผัก ดูฝรั่งนี่น่ากินมากเลยอะ ถุงละ20 บาทอะ ถุงละ20 บาท อันนี้30 บาท เดี๋ยวเดินดูก่อน มีกล้วยด้วย
พี่เอาอะไร10 บาทเลยจ้ะ
มะม่วงน่าทานนะ อันนี้ขายยังไงพี่
โลละ60
โลละ60 บาท
เท่าไหร่นะ
10 บาท บอระเพ็ดเนี่ย
ช่องไหน
สวัสดีครับยาย
สวัสดีลูก
จำผมได้ผมมารอบนึงแล้ว
จ้า
ใช่ครับเคยมารอบนึง
ของสวนทางนั้น
ครับ
ทำเองนี่ทำมากับมือ
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อตอกไว้มัดข้าวต้มใช่ไหม
ทำมากับมือตอก ใช่ไม่ข้าวต้มมัดตะไคร้มัดอะไรได้ทุกอย่างดีซื้อยาง
อ่า ครับ ครับ จ้ะ
เนี่ยตรงนั้นน่ะถ่ายให้จ่าๆเลย พง
<laughs>
ถ่ายให้จ่าๆเลยออก
ดีครับ
ถ่ายจ่าๆเลย
ครับ
ถ่ายจ่าๆเลยเดี๋ยวออก
ครับ เคยมารอบนึงยายจำผมได้อยู่มั้งแต่หลายเดือนแล้ว
ได้ยังจำได้ลูก
ครับ
แล้วพอไปออกพวกถามเลยนี่ไปออก
ออกแล้วออกแล้ว ครับ ขอบคุณนะครับ
จ้า
ครับ
ข้าวต้มไม่มาโอ้โห
เอาเขาห่อวันไหนอะครับ
ก็ออกจากบาทเทโว
อ๋อออกพรรษาใช่ไหม
ผ่านมาแล้วแหละข้าวต้มลูกโยนกันยา
ครับ เห็นเขามีงานกฐินด้วยป่ะ
ชะกฐินวันที่ 10 เดือนหน้า
เดือนหน้า ครับ
บุ้งงามงามผักบุ้งกำเท่าไหร่
15 บาทลูกผักแม่น้ำใช้ได้ตลอด
อะไรนะ
15 บาท
จ้า
ช่วยยายซื้อยายบอกจำเราได้อยู่เรามาสองรอบแล้ว
30คู่ละ50ลูก
หน่อไม้อะไรอ่ะ
หน่อไม้สดต้มมา
เขาต้มมา
ถุงเท่าไหร่นะ
อ่อนสิอ่อนอ่อนเลย
อันนี้ไปไว้แกงส้ม
น่า15 บาทอ่อนผักแม่น้ำเลยไม่ปรุงเลยเกลือว่าได้ทีละมั้ง
เอากี่กรัม
กำเท่าไหร่นะ
กรัมละ15
เอาไม้อ่อนมาผสม
เอาอีกว่าไว้แกงส้ม
เอาอีกกำ
ปลาอีกกรัมหนึ่งครับ
กำละ10 บาทมัดละ50 6 กำ
อันนี้กรัมละ15 บาทนะครับเพื่อนๆ ตอกเขาไว้ห่อข้าวต้มไง
นี่ไงมัดข้าวต้มลูกโยนจะมัดอะไรก็ได้
ใช่ลูกโยน
เอาแก้ได้จะเอามัดไหนก็แก้ไปลูก
บรรยากาศก็คึกคักดีนะครับเช้านี้ครับ
เอานี่ไหม2 ถุง 50
คนเยอะดีครับ
แต่จะเอายอดมันหรือจะเอานั่นไปต้มหมูจิ้มน้ำพริกได้เลยเพราะเราต้มมาเสร็จแล้ว
ฮะ
กำเดียว
ไม่เอาเอาแต่เนี่ย เอานี่อย่างเดียว
เอาไม้เนี่ยไปต้มหมูจิ้มน้ำพริกได้ หน่อไม้สดยอดมันก็จิ้มน้ำพริก
ยอดมัน เอาไปถุงหนึ่งแล้วกันช่วยยายซื้อ
ถุงเท่าไหร่ ถุงละ30คู่ละ50ลูก
เอาถุงหนึ่งครับแล้วก็อันนี้2 อัน
เอากี่อันกี่ถุง2 ถุงนะเดี๋ยวต้มหมูจิ้มน้ำพริกยังไงหรือจะเอาหั่นทั้งคู่
เอายอด
ยอดมันอย่างเดียว
เอาถุงอย่างเดียวยาย
โอเค
ครับ
เอาคิดหนู20 20 30 เป็น 40 ลด
เดี๋ยวมาอุดหนุนอีกเดือนหลายๆเดือนก่อน
พิเศษใช่ไหม
เดี๋ยวมาบ่อยเดี๋ยวคนไม่ดู
อันนั้น30 20 อันนี้40คิดพิเศษ50ตอน50นะคะ
ขอบคุณนะครับ
จ้า
ครับ
ตรงนั้นนะถ่ายให้จ่าจ่า
<laughs> ยายกินข้าวอยู่
ถ่ายให้จ่าจ่าเลย
ถ่ายอะไรไปออกรายการอะไร
เดี๋ยว
ของขายเยอะดีครับเช้านี้ครับเพื่อนๆ ผักสดๆจากสวนครับ นี่เป็น อะไรเอ่ย40 บาท น่าทานนะครับเนี่ย40-50 บาท มีส้มโอด้วย ส้มโอนครชัยศรีครับ วัดกลางบางแก้วนะครับอันนี้ขนมหวานน่าทานครับเพื่อน โอ้นี่คือมะตูมเชื่อมครับ
ของอร่อยค่ะ
โอ้
ลองชิมไหมคะ
ไม่เป็นไรป่ะเดี๋ยวขอเดินดูก่อนน่าทานนะครับ
โอเค
ครับ
ลองชิมได้ค่ะพี่
จ้า
sample ไหม
พี่ก็ให้ชิม
ว่าอร่อยของโบราณบอกด้วย
ขอบคุณนะครับ
ที่ช่องอะไรอ่ะ
อร่อยครับชื่อปุ้ยออนทัวร์ครับปุ้ยออนทัวร์ครับพี่
อ๋อปุ้ยออนทัวร์
ครับ อร่อยดีครับ
ของเมืองกาญจ้ะ
อ๋อมาจากเมืองกาญนะครับ
ค่ะ
พี่ขายทุกอาทิตย์ป่ะ
บางทีก็มาวันเสาร์พอดีเมื่อวานติดธุระปกติจะมาวันเสาร์
อ๋อ ครับ อร่อยจริงครับขอบคุณนะครับ
ไปใส่ในน้ำเต้าหู้หรือชาร้อนๆน่ะ
อ๋อครับ
เจ๊เต้
ใครมาก็มาอุดหนุนพี่ก็ได้นะครับที่วัดกลางบางแก้วครับ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ อร่อยครับ
ค่ะ
ฟ้าร้อง ท่าทางจะหนักครับพี่ ท่าทางจะหนักเปล่า
ตกที่อื่นไม่ตกหรอกที่นี่ มันร้องต้องกับตะโกนจากบ้านนะ
แอบเชียร์ไปตกกรุงเทพ
<laughs> กรุงเทพน้ำท่วมครับ <laughs> ครับ มีขนมจีนด้วยครับเพื่อน อ้าวฝนตกแล้วครับ
มีถุงมาไหมคะ
มีหมากมีพลู วันนี้บอระเพ็ดใช่ไหมพี่
ใช่จ้า
ฝนตกครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายพวกปลาของสดนะครับ มีหน่อไม้ต้มด้วย ฝั่งนี้เป็นปลาครับ ฝรั่งครับ
หวานเลยจ้า35 3 โล 100เลย
ปลาช่อน
มันปลากายเนี่ยปลากายเหนียวนุ่มเลยค่ะ
มีทอดมันเลยครับ
ขายแต่ของไม่ขายไหมคะ
โทษครับแม่ค้าน่ารักครับ
กายหน่อยเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
จ้า
ฝนตกแล้วครับ อ๋อมีปลาหมึก เดี๋ยวปุ้ยพามาดูปลาครับ ปลาดุก อ้าวรองเท้าร่วงพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้อง
ครับ อ๋อมีหอยด้วยครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น ของทะเลนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวข้างหน้า ก็เป็นแม่น้ำนครชัยศรีนะครับเดี๋ยวปุ้ยพามาดูน้ำว่าน้ำเยอะไหมครับ เดี๋ยวพามาดูน้ำครับเพื่อนๆ โอ้น้ำเยอะเลยนะครับ เขามีปล่อยปลาเลยครับ อุ้ย
ช่วยกันปล่อยปลากัน
โอ้ปลาไหลตัวใหญ่มากครับพี่เขาปล่อยปลาครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับพี่ครับ พี่ก็ซื้อมาปล่อยครับ เป็นเข่งแล้ว พี่ช่วยเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายไว้ครับ
ช่วยดึงนี่หน่อย
โทษพี่ โอ้ผมนึกว่าเบาๆพี่ ครับสาธุ
เป็นสุขเป็นสุข
ครับ
สรรพสัตว์ทั้งหลายนะขอให้ขาก็เป็นอันตราย
พี่ โชคดีนะ พี่ผมช่วยเดิน
ได้เลย
อึ๊บ โอ้ สาธุ หมดยังพี่ เดี๋ยวช่วยพี่เขาปล่อยปลาครับ โชคดีนะ โอ้ มีกบด้วยครับเพื่อนๆ
ลูกนะไปสุขไปสุขนะลูกนะ
ไปแล้ว
สบายแล้วนะ
แต่เขาไม่ได้หักขานะพี่
หักไม่ ไปสุขไปสุขนะเอาละไปลูกไป
ครับสวัสดีพี่ ตรงนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับเพื่อนๆหน้าวัดกลางบางแก้วครับ ไปหลังจากที่ทำบุญแล้ว ก็เดินต่อครับ
อ้าว คิดถึงป้าคิด
ปลาครับ มีปลากดโล160 บาท โอ้แม่ค้าปลาทูน่ารักจัง
สองเพนจ้ะ
เหมียว หน่อไม้ต้มครับ มีไก่ต้มเป็ดต้มเป็ดพะโล้ครับ มีขนมครกนะครับ มีขนมหวานด้วยครับเพื่อน
เอาเลยดีคะดูก่อนค่ะ
ครับ ดูก่อนครับ มีกับข้าว กับข้าวน่ากินมากครับเพื่อน
มันไม่กินไม่มีอ่ะ
มีลูกชิ้นด้วย ไม้ละ10 บาท
กระทรวงศึกษาธิการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ แล้วจะชุดไหนลูก
ฮะ
แกงหน่อไม้
อ๋อมีชุดใส่บาตรด้วยครับ ครับ
ไอเซลฟี่
ครับ ซื้ออะไร
แล้วก็ต่อแถวซื้ออะไรกัน
ซื้อแกงมาดูกัน อ๋อนี่ กับข้าวน่าทาน ซื้อเปล่าล่ะไปต่อแถวไปเดี๋ยวรอเอามานี่
ซื้ออะไร
ต้มอ่ะ เอามาเดี๋ยวไปต่อแถว ท้ายแถวอยู่นี่นะ
ไม่ ซื้ออย่างอื่น
ขายดีครับคิวยาวเลยครับ บรรยากาศก็คึกคักดีครับเช้านี้ครับ
ไปให้ก่อนกิน
ต้ม ทางนี้มาเร็วมา
โอ้มีขนมหวานเลยครับเพื่อนๆครับ น่าทานเลยครับ น่าทานนะ มีเผือกด้วย
นั่นพ่อหมดแล้วเหรอตะกี้เห็นแบบ
อะไรเอ่ย เดี๋ยวเราเอาเผือก
เอาเผือกอะไร
นี่เอานี่ถุงหนึ่งครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะหลวงตังก่อนถือให้หน่อยดิ เท่าไหร่ครับ
20 บาท มีเผือกข้าง
อ่ะพี่
ข้าวเหนียวหมดแล้วค่ะ ไม่มีเลยเหรอ
ขอบคุณนะครับ
เขาเอาในถั่วดำให้พี่เขาดิพี่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่นะครับ มีโจ๊กด้วย อันนี้เป็นข้าวมันไก่ ดอนตูมน้ำจิ้มรสเด็ดครับ หมูสะเต๊ะน่าทานครับ โอ้ก๋วยเตี๋ยวน่าทานครับ อันนี้ข้าวมันไก่ นี่มีหมูสะเต๊ะด้วยครับเพื่อนๆ จะกินอะไร
แต่ตัวเองอยากกินอะไรก็ซื้อ
เอาเกาเหลาถุงหนึ่งครับ อ่ะเราเดินต่อนะครับ ของกินเยอะดีครับ โอ้ร้านนี้คนรุมครับ เป็นแซนด์วิช10 บาท
ที่ก่อสร้างเที่ยวโดยชุมชนมารูดในบริการตามหลักท่องเที่ยวชมฝูงแมงกระพรุนอย่างปลอดภัย มีอุปกรณ์เสื้อชูชีพและมาตรการห้ามออกเรือในช่วงคลื่นลมแรง
น่าทานครับ
เนื่องจากเรือนำเที่ยวเป็นเรือประมงพื้นบ้านขนาดเล็กนั่งได้เพียง 4-5 คน และเสียค่าบริการคนละ100 บาทเท่านั้น กิจกรรมดังกล่าวมีการสร้างรายได้จากท่องเที่ยวให้
มีร้านโจ๊กครับเพื่อนๆ
และสร้างความเรียนรู้ความเข้าใจในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนให้แก่
ฝั่งนี้เขาก็จะขายเสื้อผ้านะครับ ของกิน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามปุ้ยไว้นะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะลงคลิปต่อไปคลิปที่ไหนก็ติดตามไว้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กลับแล้วครับ